พี่ยามาทีเดียวแป๊บเดียวหมดเลย
3 ตัว 100ไป3 ตัว 100
อันนี้สี่นะ
นอนแป๊บเดียวอย่างเดียว
ลองดู
3 ตัว 100เร็ว
300
3 ตัว 100เอามามามา3 ตัว 100หยิบตามเลย
รอ2 4ครับ
หยิบเองหยิบเอง อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
จัดมา200
เฮ้ย3 เดี๋ยว3 ตัว 100
3 ตัว 100แล้ว
เร็วเร็ว
ที่มาเยอะนะ
3 ตัว 100
2 4 3 6 บาท
เร็วเร็วเร็ว
116 บาทผมหยิบเต็มไหม
แล้วหมดเลยนะ
ของพี่300
300 นะคะเอาคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
ไปก่อนค่ะ
3 ตัว 100ใครเลือกไม่ได้เลือก
ต้องเขา
3 ตัว 100เอากี่ร้อย 200
พี่ยามาแป๊บเดียวขายหมด
ใช่ครับพี่ยา
3 ตัว 100
100
3 3 ตัว 100เอาเร็วเร็วเร็วช้าหมดช้าหมดเอากี่ร้อย
ร้อยเดียว
3 ตัว 100ไปเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว3 ตัว 100
จริง
300
ของแท้ของแท้สาม
ขายตั้งนานขาแข็งมาแล้ว
เร็ว3 ตัว 100
โอ้ยยาวมาจะหมดเหรอ
ก็ถูกเลย
เร็ว3 ตัว 100
เอา300
300 300
100กัน300
เอา300เอาไป300ไป
นี่สแกนจับ
3 ตัว 100 3 ตัว 100มากี่ร้อยเอาร้อยเร็ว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 หมดแล้วหมดเลยนะ3 ตัว 100 3 ตัว 100
ขายง่ายมากเลยขายง่ายมาก
3 ตัว 100เอาไป
โอ้ยขายดีจุดไร
เอา3 ตัว 100อ่ะ
ขายโคตรง่าย
3 ตัว 100มาเร็ว
ขายง่าย
ช้าก็หมดนะครับช้าหมดแล้วอย่ามาร้องโอดควรว่าผมไม่ลดให้
ๆ3 ตัว 100มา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 เอากี่ร้อยลูกอุ้ยเอา6ตัว
200
3 ตัว 100
100
3 ตัว 100เอาเท่าไหร่จ๊ะ
300ลูกเอา300
200 200 3 ตัว 100หมดแล้วนะ
ฝากร้านนะคะ
3 ตัว 100ทอดไปหน่อยทอดไปหน่อยมาเร็วๆหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ3 ตัว 100เฮ้ยมาดิมา
กำลังลดราคา
3 ตัว 100มา
แดดเดียว
3 ตัว 100เลย3 ตัว 100 3 ตัว 100เอากี่ตัว
แล้วแบบว้าวรีบ
3 ตัว 100มาเร็วๆหมดแล้วหมดเลยมามามา3 ตัว 100เร็วๆ200 200
เอา3 ตัว 100เดียว
เหมือนตก
ซื้อพี่ยาครับซื้อพี่ยา
มาแล้วทอน 800
ซื้อกับพี่ยาแบบ
มามันถูก
มาถูก
มันอร่อย
ตรง
มา3 ตัว
จะหมดแล้วจ้าเดี๋ยวก็หมด
เอากี่ร้อย
ปลาช่อนเหรอคะ
ปลาช่อน ปลาช่อนเอามาจากสุพรรณ3ตัวร้อย
แบงค์พันโอเคลูก
3ตัวร้อยเอากี่ร้อย
เอา200
200นะเหนียวตัวใหญ่เลย
3 ตัว 100
แกนเลย
800ของใครครับ
ไปเล่าก็ดี
3 ตัวร้อยถูกมากเลยนะ ห้องรอย มา3ตัวร้อยมา
พี่ถ่ายรูปหน่อย
มา
รอค่ะตัดสินใจ
3ตัว100 บาทนะครับ3ตัว100 บาท
3ตัวร้อยมาเร็วๆมาเซ่เฮ้ยไม่มีใครมาเลยตอนนี้3ตัวร้อย
3 3
ซื้อ
3ตัวร้อยเร็วๆมา
3ตัว100 บาท
100 บาทเท่านั้น
ซื้อกับพี่ยาไม่ทอดก็อร่อย
3ตัวร้อย3ตัวร้อย
ซื้อข้าวเหนียวไม่ได้กินได้เลยอร่อย
นะ
มา3ตัวร้อย
แล้ว
แดดร้อนไปยืนฝั่งนี้
นะ
แดดร้อนแดดร้อน
ครับ
3ตัวร้อย มาเร็วๆ3ตัวร้อยมา3ตัวร้อยมันแบบเย็ดว่าอะไรว่าเรามา3ตัว3 ตัวร้อยมา
ตัวใหญ่น่าจะตัว
ถูก3ตัวร้อยถูก3 ร้อยถูกมากเลย มาเร็วๆกองละร้อยเอามากองละร้อยเลย
ตามยายก่อนนี่
ออกไปก่อนนะนี่ กองละร้อยมาเร็วกองละร้อย
3ตัว100 บาทครับ3ตัว100
มาเร็วกองละร้อยเดียว
ไปดี
จ้ากองละร้อยเอากี่กอง กี่กอง
ไหนเนี่ย
ปลาช่อนมันมาจากสุพรรณ
เนาะ
3ตัวร้อยเอาไหม3 ตัวร้อยจะหมดแล้ว
ไม่มี มีแต่สแกน
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยเอาเร็ว
โล108อะไร
ไม่ขาย3ตัวร้อยแล้วลดราคาให้แล้ว
อ๋อ
เนี่ย
สามตัวร้อย
ถูกกว่าโลละ108อีก เอากี่กองกองละร้อย
ห้า
5 กอง
เอา5 กองเลยหมดนะ
3ตัวร้อย
ถ้าช้าคุณไม่ได้กินนะครับถ้า
เงินสดใช่ไหมครับ
จ้าไม่ได้กินแน่ๆ3
ช้า
สแกนได้ไหม
ได้ครับได้
สแกนได้มา
ตรงไหนพี่
นี่
3ตัวร้อยเร็วๆจะหมดแล้ว
สแกนดีกว่านี่ไง500
อร่อยอร่อย
เอาร้อย
500
สามตัวร้อย
ตัวร้อยกี่ตัว
เอาค่ะ
เอามา3ตัว
เนี่ย
มาจะหมดแล้ว3ตัวร้อยเนาะตัวนี้แสน
ของผม500นะ
นะ500เราจะหมดแล้วเหลือสุดท้าย
ไหนล่ะสแกนตรงไหน
แป๊บนึงครับ
สแกน
รู้จัก
3ตัวร้อย
อันนี้พี่
3ตัวร้อยแล้วจ้า สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมาเร็วๆ
5 บาท
ขายดีโลก
ไม่ขายดี3ตัวร้อยเลย ปลาช่อน3ตัวร้อย
ถ่ายรูปหน่อยตัวเองนี่
สุธาวะครับสุภาวลีรัก
ไปถ่ายกับตัวเอง
โอ
ครับ
้
ที่ตึกที่ตามมา เมื่อสักพักน้ำตาหยดโอ้
ไปแล้วนะครับ
แล้ว
500
นี่ไลฟ์สดกับพี่เอก
โอเคครับ
ไลฟ์สดกับน้องอันถ่ายให้หมาม่าหน่อย
3 ตัวร้อย
ไหนนะพี่
ร้องไห้อะไรก็แถว
หน่อยนึง
หนึ่งสอง
ไหนล่ะ
คุณถ่ายได้ยังเมื่อกี้
จะหมด
ใหญ่ๆหน่อยพี่ใหญ่ๆหน่อย นี่ของนี่เติม
อะไร ถ่ายแล้วเราดู
มันบางไปตัวเนี้ย
นั่นเนี่ย
ไม่ยากกัน นี่หมื่นกว่านะพี่ยา ขอบคุณมาก3ตัว100เดียวจะหมดแล้ว
อะไร ขอบคุณครับ
เหมือนจับคนรวย
3ตัว100มาซื้อเร็ว3ตัว100ถูกมากเหลือของนี้3ตัว100เลย3ตัว100มันใหญ่นะ
ถ้าไม่รีบซื้อมันหมดนะครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเลือกตัว900 900
นี่อย่างนั้นไม่ได้ดิ
3ตัว100นี่ป่ะ3ตัว100ห้ามเลือก
โอ้โหคุณพี่เอ้ย
3ตัว100
ทอน 900ครับ
เอามา อันนี้ 3 ตัว
ใจเรียบร้อยแล้ว3ตัว100อ่ะเจ๊คนนี้เอาขายหมด
100
ขอบคุณมากนะครับ
แล้ว 3ตัว100 3ตัว100
วันนี้วันพระครับ
เฮ้ยเหลือ4กองแล้วเหลือ4กอง
เอาสอง
2กองเหลือ2 2กอง3ตัว100ไปกล้องของ
จ้า
เอามาหมดแล้วหมดแล้ว
ไปอยู่แล้วสอง
ค่ะ3ตัว100มา
6 นาที
วันพระ
3ตัว100มาเหลืออีกกองเดียวสุดท้ายเฮ้ย
เราก็ท้าย
ใครจะเป็นผู้โชคดี3ตัวสุดท้ายใครจะเอา ใครจะเอาใครจะเอาเหลือ3ตัวเดี๋ยวไหมเอา หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วถ่ายรูปหน่อย
หมด
หมดแล้ว
โอ้
ถ่ายรูปให้หน่อย
6 นาที
วันถ่ายรูป
6 7 นาที
7 นาที
คุณพี่กันหน่อย
ถ่ายที่ไหนถ่ายจากที่จาน
ไม่เดินไปนู่น